ล่าสุดนะเมื่อวานเนี่ยผมเพิ่งเล่าเรื่องของ PwC หรือ Pricewaterhouse ไปนะที่ไปจอยกับ OpenAI แล้วก็ดูเหมือนจะ win-win นะแล้วก็มีการร่วมกันขายไอ้ตัว OpenAI for Organization อะไรแบบเนี้ยนะครับล่าสุดครับประเทศจีนอันนี้ China ครับมีข่าวดังไปทั่วโลกนะครับเตรียมพร้อมครับจะสั่งปรับแล้วเขาเข้ามาตรวจสอบ PwC นะก็คือ Pricewaterhouse นะเนื่องด้วยเคสที่ไปตรวจ Evergrande นะเหิงต้า Evergrande ก่อนหน้านี้แตกไปนะแล้วผู้ตรวจสอบบัญชีหรือ Auditor ที่ Evergrande ใช้เนี่ยมันก็คือ Pricewaterhouse นะฮะไม่ใช่แค่ Evergrande นะครับปี้กุ้ยหยวนนะหรือว่าไอ้ Country Garden หรือว่าหลายๆที่เนี่ยก็ใช้บริการ Pricewaterhouse งั้น Pricewaterhouse เนี่ยมีลูกค้าที่อยู่ในภาคอสังหาเยอะมาก ปรากฏว่านี่ฮะรัฐบาลจีนนะครับสั่งตรวจสอบแล้วก็เตรียมตัวจะปรับนะฮะปรับเป็นวงเงินสูงที่สุดในประวัติศาสตร์เนี่ยนะ record fine นะฮะมีการเปิดเผยวงเงินออกมาด้วยนะฮะว่าจะปรับสูงๆเลยปรับไอ้ Pricewaterhouse นี่แหละโทษฐานที่ไป audit ยังไงนะฮะทำให้มันแตกได้ขนาดนี้นะ Evergrande เละเทะได้ขนาดนี้อ่านี่คือจุดหนึ่งนะที่เตรียมตัวเล่นเต็มที่เลยนะสำหรับฝั่งของ Pricewaterhouse เอฟเฟกที่เกิดขึ้นกับ Pricewaterhouse นะฮะคืออะไรเอ่ย ความเชื่อมั่นของลูกค้าครับ ตอนนี้เนี่ยลูกค้าของ Pricewaterhouse เนี่ยทยอยออกไปเยอะพอสมควรนะ ตามรายงานข่าวของ Bloomberg เนี่ยเฉพาะปี สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยออกไปเกินโหลแล้วนะ dozens firms นะ dozens แปลว่าโหล firms ก็ออกไปเป็นโหลเลยนะฮะคือเกิน สิบสอง บริษัทแล้วที่ไม่ใช้บริการและเลิกใช้บริการของ Pricewaterhouse นะถ้าใครอยู่ในวงการเรื่องพวกนี้อยู่นะ Big Four ใช่ไหมการเปลี่ยนผู้ตรวจสอบบัญชีเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่มากนะมันเป็นเรื่องใหญ่มากๆ มันไม่ใช่ว่าอยู่ดีอยากจะเปลี่ยนบริษัททั่วไปพอใช้ใครแล้วก็ไม่อยากจะเปลี่ยนหรอกใช้ อี วาย นะก็ไม่อยากเปลี่ยนแล้วนะ เค พี เอ็ม จี ใช้ไปแล้วก็ไม่อยากเปลี่ยน ปรากฏว่าใช้ Pricewaterhouse ฮะยอมเปลี่ยน เพราะอะไรครับ เพราะตอนนี้เนี่ยมันมี threat จริงๆนะถ้าถ้าผมเป็นผู้บริหารนะแล้วก็ใช้บริการ Pricewaterhouse อยู่ก็อาจจะต้องสั่งเปลี่ยนด้วยเช่นเดียวกัน บางครั้งเนี่ยบริษัทเราไม่ได้ดำเนินการอะไรที่ผิดกฎหมายหรอกนะ แต่ว่าด้วยความที่ตอนนี้รัฐบาลเพ่งเล็ง Pricewaterhouse เป็นพิเศษ เพราะฉะนั้น Pricewaterhouse นะ PwC เนี่ยไปตรวจใครมันก็มักจะโดนตามไปเล่นด้วย <laughs> เนี่ยก็ไม่อยากเป็นเป้านะ ก็บริษัทจีนตอนนี้ก็แห่กันออกกันเต็มเลยนะเนี่ยรวมไปถึงพวกบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง China Taiping ไอ้ Taiping Insurance เนี่ยแล้วก็ออกกันเช่นเดียวกันนะไปให้คนอื่นดูแล อ่ะอันนี้ก็จุดหนึ่งนะมาดูตลาดความยิกยักษ์ใหญ่หน่อยของ PwC ที่เข้าไปดูแลนะนี่คือ Evergrande นะก็ของ PwC นะฮะก็ดูแล ก่อนหน้านี้มี Enron ก่อนหน้านี้มี Worldcom แล้วก็มี Luckin Coffee นะครับต่างก็มี PwC เข้าไปด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยครั้งนี้ PwC อ่วมนะบอกได้เลยว่าโดนหนักแน่นอนจากรัฐบาลจีนนะได้ข่าวว่าจะปรับเป็นหลักร้อยล้านอยู่พอสมควรนะฮะฮ่องกงก็เล่นด้วยเช่นเดียวกันนะฮะมันแยกกันนะตัว regulator ในฮ่องกงเนี่ยก็เตรียมสั่งตรวจสอบ PwC อีกเช่นเดียวกันนะบอกว่ามาพร้อมๆกันนั่นแหละเขาคงคุยกันเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็เตรียมสั่งปรับอีกเช่นเดียวกันงั้น PwC จะโดนปรับสองเด้งนะทั้งจากฝั่ง ของฮ่องกงด้วย แล้วก็ฝั่งของตลาดของจีนแผ่นดินใหญ่ด้วยนะฮะ แล้วตอนนี้ลูกค้าเองก็ค่อนข้างหนักนะ ไหลออกเป็นน้ำเลยนะฮะ เนี่ยเรามาดูรายงานนี้นะว่า PwC เนี่ยสูญเสียลูกค้ารายใหญ่ไปเป็นโหลแล้วนะ ตอนนี้เสียหายหนักนะครับสำหรับ PwC หนึ่ง เสียลูกค้า สอง โดนปรับด้วยนะครับ ตามรายงานนี่บอกว่าจะโดนปรับอย่างต่ำ at least หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านหยวนนะ ก็บางรายงานก็บอกขึ้นระดับ สองร้อย ล้านเลย